สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ป๋าเดชนะครับเนาะอ่ากอยู่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่อำเภอวารินชำราบนะครับอ่าอยู่ตรงโลตัสวารินชำราบครับอ่าเพราะว่าเมื่อนี้ป๋าเดชสิมาอ่าสิมาซื้อเนื้อพี่น้องอ่าสิมาซื้อเนื้อไปลาบไปก้อยนะครับเนาะอ่าอยู่เขียงเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามครับเนี่ยครับผมนี่ตรงข้ามครับ วารินนี่ครับตรงกับโลตัสวารินครับฉลาบนะครับเนาะนี่เขียงเนื้อของเพิ่นอ่าไปเบิ่งเนื้อกันเนาะครับเนาะว่าไปจังใดนี่ อืมบรรยากาศพี่น้องอำเภอวารินชำราบครับผม นี่ครับ เมืองเนื้อพี่น้องเขียงเนื้ออ่าไปเบิ่งเนื้อกันเนาะครับน้องมาขายเนื้อขายหยังอยู่ไปจังใด โอ้ยขายอยู่ข้างทางพี่น้องเออมีทั้งเนื้อหมูอ่าเขียงเนื้อเขียงหมูหลายเขียงพี่น้องอ่า อ่าวันนี้เขามาซื้อเนื้อกันนะครับเนาะ อืม ครับผมหลายเขียงนะครับเนาะมีเขียงหมูเขียงเนื้ออ่าบรรยากาศโอ้ยเนื้อก็ไปแต่แซ่บซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย อื้อหือเนื้อพี่น้องเด้อทำมันเนื้อ อืมซื้อเจ้าได้ดีเนาะนี่เนื้อนี่เนาะ เอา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 หลายเขียงแต่เนาะ อืม อ่าอ่าอ่านี่น้องโอ้ซื้อเนื้อนะครับซื้อเนื้อนะครับ
ครับผม อ่าหลังจากได้เนื้อมาแล้วเราก็ทำการหั่นนะครับเนาะอ่าทำการหั่น อ่าแล้วแต่ผู้ใดมักตอนน้อยตอนใหญ่ อ่ามักตอนน้อยตอนใหญ่ส่ำใดก็หั่น อ่ามักฟักก็ฟักพี่น้องมักหั่นก็หั่นมักซอยก็ซอยนะครับเนาะอ่าตามใจผู้มักก็แล้วกันอ่า สำหรับป๋าเดชก็หั่นพี่น้องหั่นตอนใหญ่ๆหน่อยนึงบางๆอ่า เวลาเราหมักเราจั่งจะเข้าเนื้อเข้า เครื่องดีพี่น้องก็ อ่าทำการหั่น ครับผมอันนี้สิบ่หลายครับเฮ็ดประมาณจัก ชามหนึ่งจานหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะอ่ากินกันสองคนสามคนอ่า ตอนนี้ก็หั่นกันไป อ่าเอา อ่ามักน้อยมักใหญ่ก็หั่นไปพี่น้อง อาหาร พวกลาบพวกก้อยนี่เป็นอาหาร ประจำท้องถิ่นของอีสานบ้านเฮาก็แล้วกัน มักกินอ่าสำหรับผู้มักก็มักขออภัยหลายๆผู้มักเนาะครับเนาะอ่าหลังจากนั้นก็เตรียม อ่าหั่นแล้วก็เตรียมมา เพื่อขั้นตอนต่อไปคือการการหมักพี่น้องการหมัก อ่าอันดับแรกคือหมักดีหมักเพียก่อนอ่า ป๋าเดชก็ทำการอ่าแกะเพียอ่าเพียนี่ก็ อ่ารักษาอนามัยนิดนึงอุ่นอ่าอุ่นให้เย็นแล้วก็ต้องเย็นซะก่อนจังใส่เนาะครับเนาะจังค่อยมาหมักอ่ามักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายอ่าสำหรับป๋าเดชแล้วบ่มัก บ่มักน้ำนองหลายพี่น้องมักแบบคลุกคลิกนิดนึงอ่าก็ใส่เพียหน่อยนึงอ่าเลือดอย่าเพิ่งใส่ครับขั้นตอนนี้ครับเนาะอ่าสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรลับนะครับเนาะสูตรลับเฉพาะของป๋าเดชเฮ็ดกินเฮ็ดขายอยู่นี่เองอ่าหลังจากใส่เพียแล้วก็ อ่าเฮาก็สิ ใส่ดีใส่เพี้ยพี่น้องอ่าดีกับเพี้ยนี่หมักไปก่อนเนาะครับเนาะ อ่าดีของแท้นี่ดีแท้ๆ อ่านี่ดีแท้ๆอ่าหลังจากก็ดีน้องพรเออน้องพรนี่ก็ขาดบ่ได้คือกัน อ่าถ้าใส่เฉพาะดีแท้ก็บ่แซ่บพี่น้อง ถ้าใส่เฉพาะน้องพรก็บ่แซ่บคือกัน เพราะฉะนั้นก็ อ่าใส่ผสมมักขม มักจั่งใดก็มักขมหลายก็ใส่หลายอ่า มักขมน้อยก็ใส่น้อยผู้มักขมก็ เอาบักนาวใส่ก็ได้พี่น้อง อาหารอีสานมันอ่าสำหรับก้อยดิบนี่ก็ อ่าพลิกแพลงได้หลายอย่าง อ่ามีก้อยขมก้อยเปรี้ยวก้อยบักนาวไปซี้นะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็ คนๆให้เข้ากัน อ่าคนๆให้เข้ากันแล้วก็ หมักทิ้งไว้ก็ได้ ถ้าเป็นสูตรของยโสธรนี่ก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ค้างคืนนะครับเนาะอ่าหลังจากหมักทิ้งไว้แล้วเราก็มาเตรียม หั่นหอม อ่าซอยหอมแดงเราเนี่ยพี่น้องหอมแดงเราซอยอ่าจานหนึ่งชามหนึ่งก็พอดีพองามอ่า ผู้มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายคือว่าแหละพี่น้องตามใจนะครับเนาะส่วนป๋าเดชก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่าหั่นเตรียมไว้ อ่าแต่สูตรอุบลนี่ก็หมักเลยข้าวคั่วเตรียม โขลกด้วยมืออ่า มักละเอียดก็โขลกละเอียดมักหยาบก็โขลกหยาบไป หมักข้าวคั่ว ขั้นตอนต่อไปคือข้าวคั่วใส่หลังจากดีกับเพี้ยใส่เรียบร้อยแล้ว อ่าใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นนะพริกป่นก็ต้องเผ็ดหน่อยนึงนะครับเนาะ อ่าพอปากริมนะผงนัวผงนัวแล้วแต่ผู้มัก อ่าพอดีพองาม ใส่หลายก็นั่นเดี๋ยวหัวจะล้านพี่น้อง ใส่พอดีพองาม อ่า ใส่หลายมันเลี่ยนพี่น้องใส่หลายมันเลี่ยนเด้อครับเด้อผงนัวหลังจากนั้นก็ เนี่ยพริกป่นผู้มักเผ็ดก็ใส่หลายผู้บ่มักเผ็ดก็ตามใจชอบพี่น้องก็แล้วกันเนาะ ใส่เข้าไป สำหรับป๋าเดชนี่ก็เฮ็ดอยู่ประจำกินประจำแทบทุกมื้อแหละครับ อ่า น้ำปลานิดนึงซะก่อนถ้ามันเค็มแล้วมันแก้ไขยาก จางไว้ก็เติมทีหลังได้พี่น้องสำหรับ น้ำปลาเนาะ อันนี้สูตรนี้คือคือสูตรที่ขายประจำพี่น้อง สูตรที่ขายประจำเลย อ่าบางที่บ่ได้ชิมเลยพี่น้องเป๊ะ ขนาดนั้นเลยครับเพราะเฮาเฮ็ดประจำ สูตรของป๋าเดชนี่แทบจะบ่ได้ชิมมากมายครับ เฮ็ดขายเนี่ยแทบบ่ได้ใส่ปากเลยบ่ได้ใส่ปากเลยพี่น้อง โหเป๊ะชำได้ชำน่ะอ่ามักเรียบร้อยแล้วก็ที่นี่ก็ขั้นตอนต่อไปคือใส่เลือดพี่น้องใส่เลือด จะเอาผักใส่ก่อนถึงขั้นตอนนี้เอาผักใส่ก่อนก็ได้หรือเอาเลือดใส่ก่อนก็ได้พี่น้องแต่ว่าข้อสำคัญข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วอย่าเพิ่ง ข้าวคั่วต้องใส่ก่อนเลือดเด้อพี่น้องข้าวคั่วต้องใส่ใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากับเนื้อซะก่อน จังใส่เลือดทีหลังจังใส่ผักสิใส่ผักก่อนเลือดหรือเลือดก่อนผักก็ได้ครับขั้นตอนสุดท้ายนี่เนาะอ่า แต่ว่าข้าวคั่วที่สำคัญหัวใจสำคัญคือข้าวข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ต้องใส่ก่อนใส่ก่อนเลือดให้คนซะก่อนเด้อครับเด้อเวลาเราเอาผักใส่แล้วเอาเลือดใส่มันจั่งสิสีงามเฮ็ดให้เนื้อเราเฮ็ดให้ลาบเรานี่สีสันสดสวยงามพี่น้องนี่เป็นขั้นตอนที่ อ่าเป็นเคล็ดลับพิเศษนะครับเนาะบางคนก็ใส่ ใส่เลือดไปพร้อมใส่ใส่เลือดพร้อมก็บ่ก็ได้ บางคนแต่ว่าสีสันมันจะบ่งามพี่น้อง อ่าถ้าเราใส่ข้าวคั่วก่อนคนใส่กับเนื้อเรียบร้อยแล้วเรามาเราค่อยมาใส่เลือดกับ ผักทีหลัง จั่งซั้นเนาะครับเนาะมันจั่ง อ่าสีสันจะได้สวยอ่ามันจะ รับประกันเลยครับแบบนี้สีสันสวยอ่าตอนนี้ป๋าเดชบ่มักน้ำบ่มักน้ำนองหลายถ้าผู้มักน้ำใส่เลือดหลายก็ใส่เลือดไปกว่านี้ก็ได้ อ่าสำหรับป๋าเดชบ่มักเลือดหลายเพราะว่าเฮ็ดให้แม่บ้านกินนำก็จั่งซี้เฮ็ดให้แม่บ้านกินนำก็เพิ่นก็อ่า เพิ่นบ่มักเลือดหลายเราก็ตามใจแหน่เนาะแม่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขั้นตอนต่อไปก็ก็เสร็จแล้วครับแค่นี้ล่ะครับเพราะว่าขั้นตอนของการลาบก็บ่มีหยังมากมายมีพริกแกงอยู่นิดนึงครับผมสูตรลับของป๋าเดชนี่คือสูตรลับของป๋าเดชคือ ให้ใส่ข้าวคั่วซะก่อนอย่าเพิ่งใส่เลือดพร้อมข้าวคั่วพี่น้องใส่ข้าวคั่วแล้วก็คนให้มันเรียบร้อยซะก่อนจั่งค่อยมาใส่เลือดขั้นตอนทีหลังมันสิเฮ็ดให้ ลาบเรานี่สีสันสดสวยอันนี้ลาบอยู่กับเลือดครับพี่น้องถ้าเลือดแดงเลือดแจ๊ดกว่านี้สีจะแดงแป๊ดเลยพี่น้องอยู่กับเลือด อ่าอันนี้เลือดเข้ามาให้มื้อนี้คือเลือดค่อนข้างจะบ่แดงครับแต่ว่าก็โอเคเป็นเลือดสดที่เขาบ่ได้แต่งบ่ได้หยัง ครับบ่ได้ใส่เกลือหลายเนาะครับมันก็อาจจะบ่แดงแรงแต่ว่าอย่างนี้ถือว่าพอดีพี่น้องเนี่ยประมาณนี้เนี่ยเฮ็ดขายก็ประมาณนี้จานหนึ่งนี่ครับ อ่าจานหนึ่งป๋าเดชขายก็ประมาณนี้คือกันหลังจากนั้นก็มักอ่าแบบใดก็ตกแต่งจัดเป็น ขั้นตอนของการจัดจานให้ให้น่ากินน่าทานเวลาเราไปเสิร์ฟลูกค้าหรือว่าเอาไปกินมันก็ อ่าพิถีพิถันหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะอาหารการกินมันต้องละเมียดละไมหน่อยหนึ่ง อ่าป๋าเดอนี่ป๋าเดชนี่เป็นคนพิถีพิถันหน่อยหนึ่งนะครับอาหารการกิน หลังจากนั้นก็อ่ามักกระเทียมกระเทียมมาตกแต่งนำหอมโรยหรือว่าสะระแหน่สะระแหน่บ่ใส่เด้อครับช่วงในตอนผักนะครับ ถ้าซอยสะระแหน่ใส่ตอนที่เราคนน่ะมันสิเฮ็ดให้ลาบเรานี่จืดไวพี่น้องลาบเรานี่จืดไว สะระแหน่เรามาโรยทีหลังได้ครับพี่น้องเฮ็ดให้กลิ่นหอมซื่อๆสะระแหน่ครับบ่ได้เฮ็ดให้แซ่บเด้อครับเด้อสะระแหน่อย่าหั่นใส่ ผักนี่สิมีหอมอ่าผัก ผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมเปรย์บ้านเรานะครับแล้วก็อ่าต้นหอมผักชีแค่นั้นก็โอเคแล้วครับใบมะกรูดขาดบ่ได้คือใบมะกรูดนั่นล่ะ แต่ว่าสะระแหน่เนี่ยมาโรยทีหลังแค่นั้นอย่าไปใส่ตอน อย่าไปใส่ตอนนั้นพี่น้องเด้ออย่าไปใส่ตอนนั้นครับผมแค่นี้ก็ ครับผม แค่นั้นก็เป็นเสร็จพิธีเลยพี่น้องเนี่ยคือ แค่นั้นก็เสร็จพิธีแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นบ่พี่น้องโอ้น่ากินน่าทานบ่พี่น้องเนี่ยคือสูตรนี้ครับผมได้สูตรนี้ไปได้เฮ็ดขายได้เลยพี่น้อง สูตรทั้งหมดทั้งมวลนี่คือป๋าเดชบ่ได้กักเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กักให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องเอาไปต่อยอดทำธุรกิจบ่ยากพี่น้องลาบเนี่ย อ่า เห็นบ่สีสันน่ากินพี่น้องแซ่บ